สวัสดีครับ วันนี้โต้งออนทัวร์จะพามาเที่ยว วัดภูม่านฟ้านะครับ อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สถาปัตยกรรมที่สวยงามมากนะครับ ท่านใดแวะ มาที่บุรีรัมย์ เชิญแวะที่วัดภูม่านฟ้าที่อยู่นางรองกันนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ สวยงามมาก สร้างได้วิจิตรงดงามจริงๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ
และตอนนี้เราก็เดินดู บรรยากาศรอบๆภายใน ภูม่านฟ้านะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ บรรยากาศร่มเย็น มีมนต์ขลัง สวยงามจริงๆเลยนะครับ อย่าลืม แวะเที่ยวที่วัดภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นี่คือปฏิยกรรมอันสวยสดงดงาม ที่มีอยู่จริง บนดิน ที่ภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์ สวยงามมากเลยนะครับ
ทางวัดภูม่านฟ้าตอนนี้ยัง สร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วน่าจะสวยงามมากเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยว มาชมความงาม ที่วัดภูม่านฟ้า ฝากกดติดตามโต้งออนทัวร์ได้เลยนะครับ
ปราสาทหลวงปู่
ว่าจะไปที่สถานที่แห่งไหน
เหลือง
ของประเทศไทย